Floor nine ครับผมหรือชั้นเก้านั่นเองไปดูดิแม่งจะน่ากลัวขนาดวะหากตรวจพบความผิดปกติกดลืมตาหากทุกอย่างเป็นปกติกดหลับตานะ ตอกตอก มีข้าวแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าอะไรปกติไม่ปกติวะเนี่ย เอ้ามีแม่บ้านด้วย แม่บ้าน มีให้ช่วยไหม อยากเป็นปกติ ครับลงมาชั้นแปดเอ้าไอ้เชี่ยแม่บ้าน เดี๋ยว เฮ้ยเชี่ยมีคนเคาะประตูอ่ะ ตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะใช่เนี่ยเสียงตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะ เปิดได้ปะไม่ได้ โอเคมีความผิดปกติ ไม่เลิกเคาะสักทีเราก็จะขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมถ้าเกิดหากตรวจพบ สิ่งผิดปกติ เอ้าทำไมมันลงมาชั้นเจ็ดวะ เฮ้ย วนลูปเฉยก็แม่บ้านคนเดิม แล้วก็เข้าห้องเหมือนเดิม เฮ้ย นี่ไงมีภาพเอาแล้วขนนี่ลุกเลย เอ่อผิดปกติเพราะว่ามันมีภาพฝาผนังนะ เชิฟเนี่ยห้องเนี้ยห้องสิบสามอ่ะมันเปิดประตูมาเฮ้ย ห้องเปิดว่ะ ไม่ปกติเลย เฮ้ยมีเสียงอะไร ได้เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ exit แล้ว เขาว่าได้นะ เอาละเจอสิ่งผิดปกติแล้ว อืม please do not this disturb อุ้ยเฮีย เชี่ยแขนลุกเลยไม่ชอบ กลัวมาก ปึ๊บเฮ้ยมีสัญลักษณ์ ของลัทธิซาตานว่ะ ที่ห้องสิบเจ็ดไอห้องนี้มันทำพิธีอะไรแน่เลย ผิดปกติ ชึบอยากกรี๊ดอะอยากกรี๊ด อยากกรี๊ดเฮ้ย แค่เงาเป็นแค่เงา ถือกระเป๋าด้วย สงสัยจะไปทำงานเจอสิ่งผิดปกติ ชึบกดไปเลย ชวับชวับ โอเคปกติดี ชั้นหนึ่งแล้วฟืบทุกอย่างปกติ เราก็จะขึ้นมาชั้นเก้าเหมือนเดิมปะ โอ้โหตาจะบอด นี่คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค คุณได้เห็น เก้าทับสามสิบ ความผิดปกติ ชั้นเก้า